สวัสดีจ้า โอ้ ฝนตกจ้า นี่ เถียงนาน้อยหัวเบิดพี่น้อง โอ้ นี่ก็หัวก็เข่งพื้นตัวพี่น้องโอ้เปียกเบิดแล้วค่ะ เปียกเบิดแล้วเปียกเบิดแล้ว หนึ่งเขาควรวุดเราเถียงตามเดิมแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นหัวไปเบิดเลย โอ้ยโอ้ ล้าง หม้อข้าวล้างถ้วยบ่ทันได้ดอก ฝนหัวย่อยใส่เบิดเลย เนี่ย ฝนตกมาโอ้มีหมองอยู่ตัวนี้เถียงนา อืม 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 โอ้ยหนาวบ่น้อ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวกบนี่ หนาวบ่หนาวบ่ กบกับน้ำมันก็อยู่นำกันแหละวะ บ่รู้จักหนาวดอกเพิ่นอยากไปหาผู้สาวบ่พุ่นขึ้นขี่กัน เออ ผู้บ่าวแต่ผู้บ่าวขึ้นขี่กันแซวเลยหั่น ได้กินฝนแม่นบ่อยากไปหาผู้สาว อยากไปหาสาวกบ โอ้ อีกมื้อหนึ่งจักสิถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งน้อ อืม ฝากกดติดตามฝาก เข้ามาเบิ่งให้ กำลังใจย่ายุ่นหลายๆนะเด้อพี่น้องเอ้ย ย่ายุ่นก็บ่มีแนวสิถ่ายให้เบิ่งดอกอันนี้พาเบิ่ง ขึ้นเทิงแคนี่ล่ะ อ่ะส่องเบิ่งสาวกบกัน ขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจย่ายุ่น ผู้สาวผู้สาวก็อยากออกไปหาผู้บ่าวคือว่าเนี่ยฝนตก <laughs> กด นี่ก่อน มันก็ย่อยจั่งซี้ไคอยู่มันบ่แห้งคันแห้งก็สาดบ่มีหม้องอยู่แหละ ย่อยซื่อๆก็พอได้อยู่ได้นั่นอยู่ ตกแห้งสาดจากจากมาก็ โอ้ย นี่หม้องอยู่หม้องเซาแล้ว ฟืนก็เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย อยู่นี่มันรั่ว ไคอยู่สองถุงนี่บ่รั่ว อยู่ไฟก่อนพี่น้อง อือ เพิ่นหน่อยลูกเลือกเลือก ชีวิตประจำวัน ตื่นขึ้นมาก็นึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดกินเฮ็ดอยากล่ะพี่น้องเอ้ย คนเฮา เกิดมาก็ต้องทำกิน หากินหาอยาก อืม เริ่มเริ่มน้อยโพด อืม ใส่ อืม นานทีก็ต้องได้เข้าไป ฝนรั่วแรงก็ได้เข้าไปนอนในบ้านอยู่ดอกพี่น้อง มันรั่วค่อยค่อยส่ำนี้ก็อยู่ได้อยู่ อืม อืม ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ